สวัสดีค่ะ
สวัสดี เราชื่อเฟิร์น เรียนอยู่ปี 3 คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้ไม่ได้จะมาแนะนำตัวเองหรอกนะ แต่จะมาแนะนำคณะเศรษฐศาสตร์ต่างหากล่ะ จะมีอะไรบ้าง ตามเรามาได้เลย เนี่ย ตึก 24 หรือตึกใบเรือ ที่เขาเรียกกัน สวยใช่ไหมล่ะ คณะเราอยู่บนตึกนี้นี่แหละ ไปกัน คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2506 โดยเป็นสถาบันที่ผลิตนักเศรษฐศาสตร์ที่มีทักษะทางด้านธุรกิจ เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การจัดการ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม อีกทั้งยังสร้างสรรค์บัณฑิตที่มีความพร้อมในการประกอบอาชีพ และมีคุณธรรมและจริยธรรม สอดคล้องกับความต้องการของสังคม มีการพัฒนาและให้บริการทางด้านวิชาการที่เป็นพลังต่อเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาประเทศอีกด้วย โดยมีศาสตราจารย์ดร.ภูมิฐาน ลังคกุลวัฒน์เป็นคณบดีของเรา ถึงแล้วชั้น 12 ตึก 24 นี่แหละคณะเศรษฐศาสตร์ของเราเอง เดี๋ยวเราจะพาไปเจออาจารย์ที่น่ารักตามมาเลย
สวัสดีค่ะ อาจารย์แนะนำตัวได้เลยค่ะ
นี่คืออาจารย์พี่พุตานรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
สวัสดีค่ะเด็กๆ อาจารย์เรวดีพานิชนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์ดูแลเด็กๆนะคะ ในส่วนของกิจการนักศึกษา หรือว่าการทำกิจกรรมเนี่ยพร้อมกับการเรียนหนังสือนะคะ
สำหรับหลักสูตรของที่นี่นะคะ เป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่ค่ะ ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ สามารถเรียนจบได้ภายใน 3 ปี มีทั้งหลักสูตรแบบภาคพิเศษแล้วก็ภาคปกตินะคะ แล้วก็มีสาขาให้เลือกเรียนทั้ง 3 สาขาค่ะ ประกอบด้วยสาขาการเงิน สาขาธุรกิจ สาขาระหว่างประเทศค่ะ และก็มีหลักสูตรนะคะ ปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ โครงการ 4+1 และสุดท้ายนะคะก็มีหลักสูตรปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ที่นี่นะคะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับระดับประเทศเลยค่ะ สองนะคะ อาจารย์มีคุณภาพ รักเราเหมือนลูกเหมือนหลานด้วยค่ะ สามนะคะ หลักสูตรของที่เนี่ยมีความทันสมัยพร้อมลุยโลกความเป็นจริงค่ะ ประกอบอาชีพนะคะ นักการธนาคาร นักการเงินในบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆค่ะ แล้วก็เกษตรกรในหน่วยภาครัฐนะคะ เป็นนักวิเคราะห์นักลงทุนค่ะ และก็สามารถประกอบอาชีพอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ แล้วมาเป็นครอบครัวเศรษฐศาสตร์มหาลัยหอการค้าด้วยกันนะคะ